ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Roblox สายฟรีทุกท่านกันด้วยนะครับผมเราเนี้ยกลับกันมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี UGC นะครับผมซึ่งของวันนี้ที่ผมพามาตามหากันนะคือสตอเฟสดอลลาร์นะครับผมหรือว่าหมวกเฟสดอลลาร์หัวกะโหลกอันนี้นั่นเองนะครับเพื่อนของชิ้นนี้นะครับแจกด้วยกันทั้งหมด 15,000 ชิ้นนะครับแล้วตอนนี้ของก็ยังไม่เข้ามานะครับผมส่วน map ที่เราจะต้องไปเล่นกันในวันนี้นั่นก็คือ map Walmart Discover นะครับผมซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ หลังจากที่เพื่อนเข้ามาในเกมนะผมโดย quest ของเขาวันนี้นะเพื่อนหมวกเฟสดอลลาร์นะผมคือตอนนี้ของมันยังไม่มานะเพื่อนแต่จะมาคืนนี้เวลาตี 4นะครับผมของชิ้นนี้นะครับแจกด้วยกันทั้งหมด 15,000 ชิ้นใช่ไหมแต่ผมแนะนำนะผมสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะ quest ของเขานะผมที่เขาให้เราทำนะให้เพื่อนกดตามด้านล่างตรงนี้นะผมจากนั้นเนี่ย quest ของเขานะครับเขาจะขึ้นมาตรงนี้นะก็คืออีก 16 ชั่วโมงนะครับตอนนี้ผมมาอัดคลิปก่อนนะผมแล้วตอนนี้เวลาจะบ่ายโมงแล้วเพื่อนก็เหลืออีก 16 ชั่วโมงก็คือเวลาตี 4นะเพื่อนโดย quest ของเขาวันนี้นะครับเขานะครับให้เราเนี่ยเล่นมินิเกมนะเพื่อนโดยมินิเกมนะครับเขาจะเด้งมาทางด้านขวามือของเพื่อนนะครับผมมินิเกมนะครับเขาจะมีแตกต่างกันไปนะเพื่อนอันนี้เขาก็แล้วแต่นะผมว่าเขาจะให้เราเล่นเป็น map อะไรนะผมเพื่อนๆก็สามารถไปเล่นกันได้เลยนะผมโดย quest มินิเกมอันนี้นะครับเพื่อนเพื่อนๆต้องเล่นวันละ2ตานะผมเป็นจำนวน3วันนะเพื่อนผมย้ำนะ2ตาเป็นจำนวน3วันแล้ว quest เนี่ยจะ refresh ให้ทุกๆเที่ยงคืนนั้นเพื่อนถ้าวันนี้ถึงตี 4ปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถไปเล่นของวันนี้ได้นะครับแล้วพรุ่งนี้เนี่ยอีกวันหนึ่งนะผมถึงเวลาเที่ยงคืนปุ๊บเพื่อนๆก็รีบเข้ามาทำนะผมเพราะของชิ้นนี้ครับผมบอกเลยว่าน่าจะหมดไวมากๆนะเพื่อนหมวกเฟสนะครับผมใครที่เล่น Roblox นานๆอันนี้ก็น่าจะรู้กันดูนะครับผมหมวกเฟสนี่มันไวจริงๆครับเพื่อนแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนอีกอย่างหนึ่งเนี่ยจะเป็นหูกระต่ายอันนี้นะผมหูกระต่ายอันนี้นะจริงๆ quest มันมาเมื่อวานนั้นเพื่อนแล้วตอนนี้เนี่ยเขาก็ต้องการยอดกดไลค์อีก 3,000 คนนะผมบอกเลยว่า quest นี้น่าจะยาวๆเลยครับผมว่ารับอีกทีนะรับได้อีกทีน่าจะวันจันทร์ก็วันอังคารหน้าเลยนะผมสำหรับของชิ้นนี้นะแต่ถ้าของชิ้นนี้ครบแล้วยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะโพสต์ไว้ที่ชุมชนให้นะผมเพื่อนๆก็สามารถเข้ามากดรับกันได้เลยนะผมยังไงก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะผมแล้วถ้าไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะเพื่อนสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วยังไงตี 4ก็อย่าลืมรีบเข้ามาเล่นกันนะผม3วันนั้นเพื่อน3วันนะผมย้ำนะครับผม3วันนะผม